สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง หกเก้าแปดห้า Tarot Studio นะคะ คลิปนี้เป็นคลิป random นะคะสำหรับ topic ถ้าจะทำขึ้นมานั้นเป็น topic ที่มีชื่อว่า ผู้คนรู้สึกยังไงเมื่อได้ยินชื่อคุณช่วงนี้ การอ่านไพ่เป็นการอ่านแบบพลังงานรวมไม่ใช่พลังงานของใครคนใดคนหนึ่งนะคะ ขอบคุณเสมอที่คุณใช้วิจารณญาณในการรับชม ถ้าคุณพร้อมแล้วเราก็มาเริ่มกันเลย เราจะไม่ใช้พลังงานของคุณนะคะ หากคลิปนี้ดึงดูดคุณเข้ามาอาจเป็นไปได้ว่ามีพลังงานของคุณอยู่ในนี้ไม่มากก็น้อย ถามไพ่เลยนะคะว่าผู้คนเขารู้สึกยังไงเมื่อได้ยินชื่อของคุณช่วงนี้ สี่เหรียญ เด็กถือดาบ The Emperor เขารู้สึกว่า เฮ้ย พวกเรารอดละ <laughs> เฮ้ย พวกเราโล่งละ โล่งใจละ เอ๊ะ ทุกอย่างเคลียร์ นะ ปัญหาถูกปลด ปลดปล่อย ปัญหาถูกเคลียร์ ถูกแก้ไขแน่ๆ ไม่ได้ยินชื่อคุณ หากอยู่ในสถานการณ์ที่โดนรังแกก็รู้สึก โล่งอ่ะ คุณเดินมาทางนี้อ่ะ อืม รู้สึกโดนปกป้องนะ ปลอดภัยแน่นะคะ คุณคือบุคคลที่ พวกเขาต้องการ เหมือนเป็นที่พึ่งจริงๆนะ พลังอำนาจบารมี <laughs> ไอ้ไม่ได้บอกว่ามาเฟียนะ มันรู้สึกว่ามันมากกว่าความมั่นใจ มันเหมือนกับรอดอะคุณ รอดชีวิตหรือจะเป็นรอดในสถานการณ์ อะไรที่มันแย่ๆ หนักๆอะ เวลาได้ยินชื่อคุณแล้วเหมือนคุณจะเดินมาทางนี้ด้วย ก็รู้สึกแบบ รอดละเราอย่างเงี้ยค่ะ Judgment อัศวินถ้วย อยากเข้าไปใกล้ อยากไปหาคุณ อยากเดินเข้าไปทักทาย ได้ยินชื่อ นะ เหมือนคุณกำลังเดินมา อ๋อ หรือว่ามีคนกลุ่มหนึ่งกำลังพูดถึงคุณอยู่ก็เรียบๆเคียงๆเข้าไป อยากรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับคุณ มีข่าวอะไรเกี่ยวกับคุณบ้าง อยากรู้แต่ส่วนใหญ่จะเป็นไปในทิศทางที่ดี พลังงานเหมือนคุณไม่ค่อยจะ ให้ใครได้รู้เรื่องส่วนตัวมากมายเท่าไหร่นะคะ พอได้ยินผู้คนพูดถึงคุณก็จะแบบไม่ใช่แค่เงี่ยหูฟังนะ เหมือนจะมี ธุระไปทำตรงนั้นน่ะ อ่า <laughs> ตรงใกล้ๆโต๊ะที่เขาจับกลุ่มคุยกันเรื่องคุณนั่นแหละ จะมีธุระอะไรขึ้นมาแบบกระทันหันเลยแหละนะ <laughs> อยากรู้อยากเห็นเกี่ยวกับเรื่องคุณ เก้าไม้ ควีนถ้วย รู้สึกว่า มันมีอยู่สองเคสนะ เคสแรกคือ ดูเป็นคนน่ารักเรียบร้อย นอบน้อมถ่อมตัว ดูเหมือนไม่ค่อยจะมีประสบการณ์อะไรมากมายในในด้านการ ทำภารกิจหนักๆโหดๆ แต่ที่ไหนได้กลับตรงกันข้าม โหดมาก ทำงานโหดมาก เก่งมาก ลุยมาก ดุมากนะคะ ดุกับตัวเอง ไม่ให้ดุกับคนอื่นนะคะ ดูเอากำลังเอาพลังมาจากไหนก็ไม่รู้ เคสที่สองก็คือดูเหมือนหยิ่งๆ ดูเหมือน คบยากจังเลยคนเนี้ย เข้าถึงยาก ไม่ลดตัว แล้วก็ไม่ลดลาวาศอกให้ใคร ดูประมาณนั้นนะ ไม่ค่อยมีใครเข้าหาได้เท่าไหร่ แต่ถ้าได้รู้จักจริงๆอ่ะ ค่อยๆละลายพฤติกรรมนะ ละลายพฤติกรรมตัวเองก่อนเข้าหาคุณนะ ไอ้ไม่ได้ว่าเขาต้องมาละลายพฤติกรรมคุณนะ เพราะน่าจะยาก เหมือนกับพวกเขา อาจจะ ปรับเปลี่ยนอะไรบางอย่างนะ ถึงจะเข้าหาคุณได้ แต่พอ มาถึงจุดที่เข้าหาคุณได้แล้ว รู้สึกชอบอ่ะ รู้สึกชอบคุณ ดังนั้นการที่ได้ยินชื่อคุณก็จะมีในสองแง่ อ๋อ คนนี้เหรอ เอ้ย นี่ไม่ใช่เล่นๆนะ อย่าไปท้าเขานะ เขาทำได้นะ อันที่สองก็คือ เอ้ย ไม่ยิงหรอก ลองเข้าไปคุยดีๆ อะไรเงี้ย อย่าไป เอ่อ วอลแวร์ หรืออย่าไป ทำตัว เอ่อ อะไรอะ เล้าหรือกับเขาแล้วกัน คนคนนี้จริง จริงจังนะ จะบอกให้ไม่ใช่เล่นๆนะ อะไรเงี้ย ไม่หยิ่งหรอก รู้สึกว่าคุณคุณดูเก่งอ่ะ พอได้ยินชื่อคุณมีเก้าไม้เก้าไม้ เอ่อควีนถ้วยแล้วก็สตริงอ่ะเป็นคนเก่ง รู้สึกว่าเอ่อถ้าเอาภารกิจหรือว่างานอะไรให้คุณได้รับผิดชอบอ่ะ รับรองได้เลยว่า ไม่ต้องไป เช็ครอบสองรอบสามอ่ะคุณ มืออาชีพอ่ะ ตรวจตาเองทดสอบเองทำได้ทุกอย่าง ไม่มีประสบการณ์เยอะมาระดับหนึ่งแล้วเก้าไม้นี่คนที่มีประสบการณ์มากเกือบสิบไม้เลยแหละนะคะ แต่ก็ดูเป็นคนที่นอบน้อมนะเออถ่อมตัว เก่งนะคนนี้แต่เขาถ่อมตัว เก่งแล้วก็พูดจาไพเราะนะคะไม่ได้มีอีโก้เหมือนลุคที่เขา โปะมานะคะอาจจะแต่งตัว ห้าวๆเฟี้ยวๆอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่า พูดจาไพเราะพูดจาสุภาพมากนะคะ ขัดกับการแต่งตัวขัดขัดกับบุคลิก สิบเหรียญโห รวยนะคะคนนี้เหรอ เฮ้ยเขาเพิ่ง เนี่ยซื้อบ้านไป เขาเพิ่งไป เอ่อโปะบ้านหมดนะคะ คนนี้เก่งนะ The Magician จัดการเก่งนะดู สามีดูอนาคตสดใสนะ รู้สึกน่ากลัวนะ น่ากลัวตรง ใครที่แบบเหลี่ยมจัดๆอ่ะ แนะนำให้มารู้จักกับคุณสิ <laughs> คุณจะรู้ทันหมดเลยนะเหมือนรู้ทันคน มี ความสามารถในการ พลิกนะคะพลิกโปรเจกต์ให้เป็นเม็ดเงินได้ เก่งหัว ก้าวหน้าเป็นคนที่มองการไกลมีพลังงานดึงดูดเหมือนคนดูดซับอ่ะมีพลังงานดูดซับอ่ะ ทำอะไรก็ดูเป็นเงินเป็นทองไปหมดเลย สร้างฐานะได้ด้วยตัวเองด้วยนะมาจากไอเดียของตัวเองเป็นคนขายไอเดียก็ได้เหมือนกันนะขายไอเดียขายโปรเจกต์อะ พวกพ้องเยอะอ่ารู้สึกอย่านะเขาเป็นคนมีพรรคมีพวกนะดูนะอย่าไปเหยียบอย่าไปล้ำเส้นคนนี้ละกัน Magician เห็นไปไหนมาไหนคนเดียวเดินดุ่มๆคนเดียวใช่ว่าเขาไม่มีใครนะรู้สึกว่าเป็นคนพวกเยอะนะพรรคพวกก็เหมือนกับจะรู้ว่าคุณ ไปไหนมาไหนคนเดียวมันคล่องกว่าอะไรเงี้ยแต่ว่าจะเจอกันเฉพาะในวันสำคัญหรืองานเลี้ยงงานอะไรเป็นพิเศษแค่นั้นนะคะ ไม่ได้โดดเดี่ยวนะจ๊ะ เราก็คนนี้เหรอ เป็นคนที่มีแนวคิดอะไรที่ไม่ค่อยเหมือนคนอื่นนะ แล้วก็ เอ่อ ไว้ใจได้ด้วยนะคะ เป็นคนที่ถ้าไปในด้านของใน การดีลธุรกิจอะเอ้ย เชื่อถือได้คนเนี้ย อืม คำไหนคำนั้นแหละ ลองไปต่อรองดู ถ้าได้ก็ ก็บอกว่าให้ได้ ถ้าไม่ได้เขาก็ปฏิเสธแหละ คนคนนี้ลองดู Devil Devil เห็นตรงนี้แล้วก็รู้สึกว่า เอ้ย อย่าไปมีเรื่องกับเขานะ คนนี้นะ กัดไม่ปล่อยนะ ถ้าเขาไม่ผิดอ่ะ เออ คิงดาบออกมา เออ แบ็คเขาใหญ่นะ แบ็คเขาดีนะ จะบอกให้ อืม น่ากลัวนะ <laughs> ไพ่พระ คือถ้าดีดีใจหายนะ <laughs> Devil มา อย่าให้ได้ร้ายนะ อืม บอกว่า บอกแล้วว่ากัดไม่ปล่อยนะ พลังงานเหมือนถ้าแบบเป็นคิงดาบเนี่ย ถ้ามียศแบบราชการทหารตำรวจยศสูงๆอ่ะ ถ้า คือจับผู้ที่ เอ่อ หนีคดีอย่างเงี้ยค่ะ หนีจากคุกมาเข้าไปใน อาจจะเข้าหมู่บ้านหรือจะเข้าป่าก็ไม่รู้ว่า แต่ว่าลักษณะคุณก็จะเหมือนกับคนที่ เอ่อ ไปให้ถึงอ่ะ คุมกำลังเอาให้ถึงที่เลยอ่ะ เออ อย่างนั้นเลย มีเดวิลขึ้นมานะคะ วางกำลังวางแผนนะคะ เตรียมการอะไรรับรัดกุมนะคะ ไปให้ถึงที่สุด คือได้รับหน้าที่มา เกิดมาทำหน้าที่นี้ก็ทำให้ถึงที่สุด กัดไม่ปล่อยนะคะ ปกป้อง ผู้คนปกป้องประชาชน ปกป้องประเทศชาติ แต่ก็จะร้ายกับสิ่งที่จะมาทำไม่ดีไม่ร้ายกับผู้คนประชาชนพลเมืองดีอย่างนี้ไง ดูนั่นแหละ มีอำนาจนะคะ เป็นคน เป็นคนที่ จิตใจใจใหญ่ใจดีมีอำนาจอะในการที่จะปกป้องคุ้มครองผู้คนอะนะ อืม คุณบางคนน่ะ เป็นอย่างนี้หรือเปล่า ใครเป็นข้าราชการทหารตำรวจมาดู การอ่านไพ่ช่องนี้นะ คุณน่ะรู้ตัวดี ควีนเหรียญ Temperance อืม เป็นคนที่แบบ หมุนเงินสะพัดเงินเก่งอ่ะ แล้วก็รู้จักที่จะ เอาไปทำสาธารณประโยชน์ด้วย เฮ้ย คนนี้เหรอ เขา เนี่ย อาจจะเป็นคนที่ ซื้อมาขายไป ก็แบ่งส่วนไว้เปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ย ไว้ ทำเป็นอะไรไว้ช่วยเหลืออาหารเด็ก เอ่อ ที่แบบ อาจจะ ขาดการดูแลอะไรเงี้ย ไว้ซื้อเสื้อผ้า หรือว่า ช่วยเหลือ การอ่านการเขียนหนังสือผู้ที่อยู่ในทัณฑสถานอะไรอย่างเงี้ย ช่วยเหลือคนที่เขาไม่ได้มีโอกาสเหมือนเราเนี่ยจะแบ่งสรรปันส่วนเป็น ในขณะเดียวกันก็คือเหมือนกับมีพลังงานเยียวยารักษาผู้คนไปด้วย ดูนิ่งๆ ดูบึ้งๆ ดูไม่ได้ยิ้มอะไรมากมายนะ แต่จิตใจโคตรแบบ โคตรมีเสน่ห์ โคตรมีความเป็นกุศลอยู่ข้างในเลยอะเออ เป็นคนดุอะแต่ว่า ใจคุณมันได้อะไรอย่างเงี้ยนะ ได้ยินชื่อนะ คือไม่จำเป็นว่าคนที่จิตใจกุศลทำบุญทำทานต้องแบบยิ้มกว้างตลอดเวลาอะไรเงี้ย คุณจะมาคุณอาจจะมาในลุคหน้าดุแต่ว่าข้างในเบิกบานอะคุณ <laughs> ฉัน รายได้ที่ฉันทำกุศลเนี่ยมาจาก ความมานะอุตสาหะของฉันนะสัมมาอาชีพนะ ไม่ได้ไปกดขี่ข่มเหงหรือไปโกงใครมา ฉันก็มีความ proud ของฉันที่จะทำกุศลนะเออมีความ proud หน้านิ่งๆ แต่ว่า สิ่งที่ปัจจัยที่จะมอบถวายหรือทำอะไรเนี่ยมันเคลียร์มันขาวมันบริสุทธิ์มากนะ มันไม่ได้มาด้วยการเบียดเบียนใคร มันมาด้วยก้าวไม้อะสู้ด้วยตัวเองมามันบริสุทธิ์อะภูมิใจอะทำไมอะอย่างเงี้ย ว่าจะไม่หยิ่งก็เหมือนจะดูหยิ่งๆนะ <laughs> คุณเป็นคนทรงนี้อะ คนไม่พึ่งใครอะจะมีออร่าประมาณเนี้ย <laughs> เป็นเป็นเป็นเหมือนเชิดเชิดหยิ่งๆอะไรจริงๆไม่มีอะไรนะเพียงแค่แบบฉันภูมิใจในความขาวสะอาดของตัวเองฉันภูมิใจในสิ่งที่ฉันคือผลิตภัณฑ์ของฉันที่ที่ได้มารายรับราย รายได้ของฉันในแต่ละเดือนฉันภูมิใจแค่เนี้ยแม้มากน้อยไม่รู้แต่มันมาด้วยความ เออไปทำงานหรืออะไรฉันมีสติมีสมาธิฉันมีเอ่อการทำเอ่ออยู่กับลมหายใจอะไรของคุณก็ว่าไปเนาะฉันไม่คดโกงใครไม่เคยเอาเอ่อของในที่ทำงานกลับบ้านแล้วคือมันมันขาวไปตั้งแต่ออกไปทำงานจนกลับบ้านนะแล้วมันมีความภูมิใจข้างในมันก็เลยดูเหมือนคนหยิ่งๆอะนะถ้าเขาถ้าคนที่เขาไม่รู้จักคุณอะนะ เออ เก้าเหรียญ เจ็ดถ้วย หกถ้วยเหมือนกับคนคนนี้เป็นคนที่เข้าเข้ากับใครยากแต่ถ้าเกิดได้สนิทใครแล้วเหมือนกับว่าถ้าคลิกแต่คลิกเองอะเหมือนเคมีตรงเองไม่จำเป็นต้องแบบเออ ลากตัวเองให้ไปรู้จักกับคุณหรอกแม้จะใกล้ชิดสนิทสนมเหมือนจะสนิทสนมสักแค่ไหนถ้าไม่ใช่ ไม่คลิกอะ คุณก็ใช่ว่าจะ คุยด้วยได้เอ่อ แบบ ยังไงอะเหมือนเหมือนคนมันคลิกกันมันอะไรมันก็คุยไปในทิศทางเดียวกันน่ะแต่เขาก็จะมองว่า คือถ้าได้ยินชื่อคุณเขาก็จะรู้เลยว่า ถ้า อย่าพยายามเลยอย่างเงี้ยเออถ้าถ้าเกิดว่าไม่ใช่ก็คือก็ออกมาเหอะเออ <laughs> ไปทำความรู้จักหรือซื้อขนมไปให้เอาดอกไม้ไปส่งให้คนก็เขียนไปแล้วแต่คุณดูเฉยๆดูไม่อะไรยังไงก็ ไม่ได้สนใจก็น่าจะถอยออกมาได้แล้วอะไรเงี้ยค่ะเออ แต่ถ้าเป็นคนที่ถูกชะตาจริงๆอ่ะต่อไม่ให้อะไรอย่างเงี้ยคุณก็เป็นฝ่ายที่จะช่วยเหลือเป็นฝ่ายที่จะ เอ่อ take care ดูแลห่วงใยด้วยซ้ำอืม สี่ไม้ เป็นคนเก่งโอ The Sun มันมีความสามารถ ฉลาดเฉลียวแล้วก็ไม่ได้ยอมแพ้กับอุปสรรคใดๆให้ง่ายๆด้วยนะห้าห้าดาบโค่นยากเลยนะคิดจะมาแบบทำ ไม่ดีไม่ร้ายที่จะมาล้มล้างคุณในสิ่งที่คุณแบบ เอ่อมาแกล้งอะไรเงี้ยคุณอะยากนะเหมือน ใครจะมาลองคมกับ The Magician Emperor มีไพ่พระด้วย Devil Day กันใครชอบพลังงาน Devil กับไพ่พระอยู่ด้วยกันนะเหมือนกับ ไปให้สุดนะ <laughs> เราก็ต้องได้ หลักฐานกลับมาด้วยนะได้ <laughs> ตัวการกลับมาด้วยประมาณนี้เลยอะ ดูเหมือนไม่อะไรนะแล้วมีสเต็งอยู่ด้วยนะโอ้โห พลังงานดุมากลุยมากเอาจริงมากแต่มันเข้ากับคนได้ไม่ใช่ว่าจะคบใครได้ง่ายๆนะแต่ถ้าเกิดว่ามันคลิกมันเหมือนกับโชคชะตาพามาให้เจอกันเนี่ยดูแลนะเป็นแบบ สายเปย์เลยแหละนะแต่ก็รู้ว่าใครที่จะแอบจะมาหวังผลประโยชน์เนี่ยบางทีก็อยากจะซื้อใจเขาเหมือนกันนะให้เหมือนทำบุญทำทานไปเหอะอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าอิ่มแล้วก็คงไปเองแหละเออจะเลี้ยงแบบนั้นเลยนะ คำพูดเขาได้รับประโยชน์จากเราจนอิ่มแล้วก็เดี๋ยวเขาก็จากเราไปเองนั่นแหละแล้วเขาก็จะมองว่าเราไม่ดีนู่นนี่นั่นก็คงจะแยกทางจากเราไปเองนั่นแหละอะไรอย่างเงี้ย <laughs> อืม แล้วก็มีพลังงานของความมี ความเป็นคนเจ้าเสน่ห์ด้วยควีนไม้นี่แหละออกมา The Sun กับควีนไม้แล้วสีไม้อะคุณมีพลังงานที่แม้ว่าแม้ว่าคุณจะไม่ได้เข้ากับใครได้ง่ายๆแต่ก็จะมีพลังงานที่ไว้เนื้อเชื่อใจได้นะคะวางใจคุณได้นะคะแล้วก็แรงบันดาลใจในตัวคุณน่ะ มันทำให้ผู้คนรอบข้างเขามีความ active มีพลัง เหมือนพลังของคุณถ่ายเทไปให้พวกเขาได้รู้สึกขมีขมันรู้สึกว่าเฮ้ยจะชักช้าไม่ได้แล้วนะเฮ้ยเรารอดแล้วเฮ้ยเราเราช่วยกันช่วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ใช่รอดเพราะว่าให้คุณได้รับหน้าที่แบบทำคนเดียวไม่ใช่นะรอดก็คือคุณอาจจะมี พลังไอเดียใน Magician อะมีทางออกอะแต่ว่าเราต้องร่วมกันนะเราต้องร่วมแรงกายแรงใจกันเราทำด้วยกันมันจะประสบความสำเร็จอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะประมาณนี้นะทุกคนขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังขอบคุณมากๆเลยขอบคุณทุกการติดตามไม่ว่าจะเป็นในด้านของการกดไลค์กดแชร์การที่คุณอุตส่าห์ดูโฆษณาให้จนจบแล้วก็อุตส่าห์แบ่ง Super Thanks มาให้แต่ต้องไม่เดือดร้อนตัวเองนะคะทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณให้มาขอให้คุณได้รับกลับไปเป็นร้อยเท่าพันเท่าขอให้คุณประสบความสำเร็จบนเส้นทางที่คุณปรารถนาไว้เช่นเคยแล้วขอให้คุณมีความอุดมสมบูรณ์พูนพร้อมทั้งด้านผู้ขทรัพย์และอริยทรัพย์ตลอดไป สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ